สวัสดีครับ ผมนิธิ ทุปฐมครับ Autolife Thailand ที วี ครับผม
บอมชลักนะครับจากติดรถไทยแลนด์นะครับ
ครับผมโบ๊ทนะครับจาก Car Lover คอคนรักรถนะครับแล้ว
สวัสดีครับ ผมบอลคาร์ทูเดย์นะครับ
มาตรฐานในเรื่องของช่วงล่างนะครับ handling ยังดีเทียบเท่ากับเจ้าตัวท็อปเทียบเท่ากับเจ้าตัวขับสี่ยังมี feeling ของความเป็นรถกระบะที่มีช่วงล่างแบบ SUV ที่ดีที่สุดในตลาด
พอมีโอกาสได้มาลองจริงทั้งแบบมีโหลดแล้วก็ไม่มีโหลดนะครับบอกเลยว่าไม่มีปัญหาเลยครับแรงบิดทุกอย่างเนี่ยเพียงพอต่อความต้องการมากๆการใช้งานจริงแบบนุ่มนวลนะฮะช่วงล่างดีเหมือนเดิมครับ
แล้วในส่วนของการ test drive เองนะครับ กำลังเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าแม้จะเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับแต่ก็ให้กำลังที่ ดี
อัตราเร่งเนี่ยสำหรับรุ่น Econ นะต้องบอกว่า แปด วิเนี่ยกระบะธรรมดาก็วิ่งได้ยากแล้วนะครับ รวมไปถึงตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยสี่วิเนี่ยโหต้องบอกว่ามันเป็นกระบะเทพเลยดีกว่า
สิ่งแรกที่เจ้าตัว Riddara Econ ได้เปรียบคือในเรื่องของราคาค่าตัวที่เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ถือว่าคุ้มค่าที่สุดในตลาดละ
เทียบกับปิกอัพธรรมดาทั่วไปผมถือว่าให้ว่าดีกว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับก็สมกับที่เขานิยามว่าการใช้งานเนี่ยมันมากมายเหมือนรถปิกอัพแต่ว่าขับสบายเหมือน SUV นั่นเองนะครับ
ประหยัดประหยัดกว่านะครับแล้วกำลังที่ดีกว่านะครับแม้ในการขนของเนี่ยอาจจะถ้าถ้าเทียบกับเป็นรถที่เป็นสันดาปเนาะอาจจะขนของได้น้อยกว่าแทนก็คือความประหยัดต่างๆแล้วก็ ในส่วนของค่าใช้จ่ายของคุณต้นทุนของคุณถูกขึ้นนะครับ
ให้ความนุ่มนวลมากๆเวลาขับผ่านถนน ซึ่งเป็นหินกรวดเนี่ยหรือว่าเป็นหินแตกเนี่ยโอ้โหมันให้ความนุ่มนวลมากนะครับ มากกว่ารถกระบะที่เราได้เคยสัมผัสมา รวมไปถึงพละกำลังและอัตราเร่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอยู่บนท้องถนนเนี่ยกระบะทั่วไปเนี่ยกินเขาไม่ลงอย่างแน่นอนครับ
ลูกค้าที่ต้องการความคุ้มค่าในการใช้งาน กลุ่มลูกค้าที่ต้องการเป็นเจ้าของรถกระบะไฟฟ้าสักคันหนึ่งในราคาที่สมเหตุสมผลและเข้าถึงง่าย และได้ออปชั่นขนาดนี้ได้ประสิทธิภาพในการขับที่เป็นเหมือนรถ SUV ขนาดนี้แล้วครับในตลาดผมว่าคุ้มที่สุดแล้วครับ
เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากได้รถ คันแรกที่เป็น อี วี ไฟฟ้าเป็นกระบะนะครับหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กก็น่าจะคุ้มค่านะครับ
จริงๆก็คือมันมันระบุ <coughs> ระบุตรงไม่ได้หรอกว่าจะเป็นกลุ่มไหนที่เหมาะสมเพราะจริงๆก็ แม้จะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงครับแต่คือก็สามารถใช้ได้หมดไม่ว่าจะใช้ในชีวิตส่วนตัวหรือจะใช้ในเชิงพาณิชย์
ใช้งานได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าจะใช้งานในเชิงพาณิชย์นะ ผมถือว่าตัว Econ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของตัว Riddara นะครับ